สบายดีเมื่อนี้ก็ได้มาพบสาวเนาะสี่ันดอนสอสวรรค์มาสั่นสาว,สาวลิตาซื้อน้อยของเพื่อนเป็นสาวงามที่ว่าประจำหมูบ่บ้านอยู่ใกล้บาล้านทือนแขยงของเบาเสียงแขนงเดนมุงพวนเนาะมื่อนี้ก็ได้มาพบนาะยพงตาเพื่อนอีกครัง้งเพื่อนกเอเ็เลยเฮ็ดข้าวฟินให้กินมาสินาข้าวฟินมุงพวนข้าวฟินนี่เป็นเพื่อนเอาเข้าที่ว่าข้าวเจ้าเนาะมามา,มาบดแล้วก็มาปุ้น,น,นมันบดมันมุนเนาะเรืวอเป็นน้ำพอแหละ เพิ่งกำลังลืมเฮ็ดเรากินมาเซนซาแล้วไปสัมภาษณ์เพิ่นเนาะในการเฮ็ดในการสร้างเนืนเ้อเลือมันจะเป็นก้อนเนาะเบาเสียงแขนเด็มมวอนก็ได้มาหดเถือนเพิ่นแล้วมื้อนี้ก็จะมายืย่ยยำถามข่าวเบิง่งสาวผู้นี้เนาะนุ่งสแสดงในคนเนื้องามพี่น้องเอ้ยสาวเพิ่นมือเซนซาเบาเสียงแขนเด็มมวอพนจะมาสัมภาษณ์นในการเฮ็ดเข้าฟินเมืองพวนมาเซนซาเจอแซ่บสุดเนาะในการเฮ็ดนั้นมันมีเนืนเ้อเลือเนาะเจอ ผสมเนาะหรือว่าแนวลือมันจังเป็นเขาฟินจีนกื่อยามถามข่าวเหมือเพิ่นว่าเพิ่นเห็ดได้แนวลือมันเริ่ค่อยเป็นแนวนี้กินได้แซ่บแนวลือเนาะอาหารบ้านพื้นบ้านเฮาแล้วก็ติดตามน้ำเบาเสียงเขียนเด่นมงพวอันนี้กระแม่นเพิ่นเอามาสูบบ้เบาเสียงเขียนเด่นมงพวมันจะมีสามถ้วยพี่น้องเนาะสามถ้วยหอมปุ้นมันจะมีหน่อหน่อแซ่บหน่อนังหวานหน่อพลอยต่างๆเสือกแซ่บกันมีข้าวต้มแดดเนาะ เดีพุ่นมาสู้เบาเสียงเกลียนแดนมุ่งพวนตอนทับอย่างอุบอุ่นมาเซ็นซานี่ก็เป็นมหาสถานที่บ่อนที่เพื้นทิศข้าวฟินเนาะแบบพื้นบ้านเซ็นซาอาหารพื้นบ้านนาเฮาเป็นการซักซ้าเสียเวลาไปกินน้ำกันเลยพี่น้องเป่าเสียงเกลียนก็จะมันมากินข้าวฟินเนาะเพื้นกำลังหาข้าวฟินเพืกินเซ็นซาไปเด้อพอดีเด้อเด้อพอดีพอดีมันต้มไก่เนาะไก่ต้มนิ่มหัวแท้เลยนี่ ห่อเนาะใหญ่ <ENNIS> สุดมันจะมีข้าวเฟิน่น้องลืมบมได้ก็เป็นข้าวเฟินนี่ที mer, ่เสียบที่สุดเนาะแล้วก็อันอันนี้อันนี้ลืมบมได้ก็เป็นหน่อเนาะหน่อนทั้งหวานเด้อดีเด้อดเสียบมีอันเบือันเป็นยาพร้อมปลาขาวทองเนาะจะเป็นยามีข้าวต้มข้าวดำเนี่นี่จะมีครบหมดเนาะข้าวต้มข้าวดำข้าวกำ ขลุกเจ้าขลุกเจ้าก็มีสุดตรองเด้อขลุกเจ้าเนาะมากินข้าวเปินแซ่บไปตองนี้นะสุดยอดได้กินข้าวเปินแซ่บแซ่บเด้อกินตอนมินอะไรกินอะไรเนีเน้ข้าวเปินเลยสุดยอดแซ่บสุดหนุก็จะสุดยอดผู้เดียวกินหลายถ้วยเด้ไม่แน่จะกินนนำเด้อ ค,ค,คือเบิ่งเพิ่อนเบิ่งคักนี่เอาอูคักแซ่บเห็นปะกินกาแฟหน่อยเนาะอยากนินก็ไปเริ่มไก่ต้มแกะสุดกับต้มหนึ่งกินห่ามันก็หมูเสียบ ตัวนึงเมันยังแค่นี้แหละกินได้เดียวมันครึ่งเดียวมันยงเข้ากันน้อยก็ได้มงพอเลยจ้ามันหัวมันจ้าันซุดอู้ครับมันของแท้พี่ พี่อันนี้นะแม่ของโป๊ดเนาะอแซ่บจนเลยนี่ก็ได้มาพบสาวงามงามเพิ่นกำลังกินคาเฟนพี่น้องเนาะแซ่บสุดเนี่ยมึงน้าโนว่าสาวนี่กำลังมึนเมาด้อเพิ่นกินคาเฟนแล้วเป็แต่แซ่บสุดพี่น้อนเนี่ยมึงหน้ามึงตาเพิ่นคือก็ได้เนาะเสือสุดยอดเลยเด็กกินดูแล้วแซ่บบ่ ใช่ปะเอาไอเลดได้าแฟนี <teenage> <Spanish. S 2> <t> ่คนยืนกาแฟนี่ไม่เอเพิ่งเอาเลดอาณาเออข้าวข้าวเผื่้าวเจ้าก่อนจปินนะนไอเลดจีปินนี่เป็นต่อนี่น่ะป็นบดเบดบดบดเือเ่ยบดเือหงบดข้าวหงบดข้าวเบคุณบ้านมาปี่นเลยบทสมัยแบบทนสมัยละเวาบดเอาข้าเจ้ามาบดได้เลยมันจะเป็นต่อนี่นี่ะต้น่ายนกน โดนน้ำปูนโอ้เชิญน้ำปูนเนาะแล้วแม่เอาไว้ดนปลาเลนยังกินกินประมาณ12-13สมอง12-13สมองก็กินได้มหมแล้วน้ำมันได้เอาผลิตินอะไรตันี้ำปลาน้ำปลาเนาะโิ้ตแต่แซ่บน้ำปลากับป่าพื้นบ้านดิปละกพันธ์ปละกพันธ์ปละกพันธ์บุเมนตีปลาพื้นบ้านดินี่นนมันบอกหยอดเสื้อปละกพันธนะ์เนาะ ปลาุกลาดเด้อปลาดุกวันจุนาเนาะจุนาพี่เอามาจากนาสิเนาะพี่เอาปลาุกพันธมาสิพี่บูักติดกูเลยพี่เล่นเนาะกำลังกินกับปิ้นเนาะสิจอดเด้อเนาะจืดได้ตีพุนี้เนาะซื้อพันว่าละคือจืดได้เนาะประธานชื่อคไม่นด้มาสัมภาษณ์เพิ่นกำลังเทวะอีกกับปิ้นสู้เบาเสียงเทียนเด่นพวนแซ่บไหลี่น้องเนาะผู้สาวพี่นิดสาวหุ้นมืออันนี้อันนี้อันหวมในป่าพี่กินเนาะ หลังจากกินะเสุดดยยยอลัข้วเนาะยากเีวกิน้งแล้วเพื่อนก็มีการล้างถุ่ยเนาะเพื่อนมั่นสาวเสียงข่วงทั้งงามทั้งเก่งว่าใช่ไหมฮิดนาก็ได้ล้างพ้วยก็เป็นพี่น้องเนาะสาวเสียงข่วงหรือว่าสาวเมืองพวนพลือได้มายืมพยายามทำเข่าวก็มาถามเบิ่งได้เด้อสาวเพ่นกับผมมันเนาะดูมันขยันเพียรว่าใช่ไหมจ้าลหลังจากนั้นก็ไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดเนาะ นี่แม่นเฮาหลังจากที่เฮาได้เข้าจาวันไปบดมาแล้วบดแล้วมันเป็นน้ำโดยเหลี่ยนาะแล้วมุ่นที่สุดแล้วก็ามาต้มพี่น้องกันนี้ก็เฟินมาเช่นซ่ขาข้าเฟินเมืองควนหลังจากที่ว่าเฮาได้มาแล้วเฮาก็มาต้มพี่น้องเอวนี่เนาะนี่ต้มแล้วเฮามาถอดมาถอสศึกษามาเช่นซะอันก่อนที่มันเป็นหัน่นคืออันกินพันมานะนี่เพิ่นกำลังเอาออกเนาะแล้วมลุกมาแล้วปาดได้พี่น้องมาเช่นซ่า ปาดสืดกินได้คาเฟนเมืองพวนแบบสดๆพี่น้องเวยเนาะเข้าเจ้าอิดเลยเนาะนี่พุ่นกำลังอกเาเฟนมีสินซะโอ้เบามาลำลายแตกพี่น้องเยจะเป็นตาแซบแท้เนาะกำลังพุ่นต้มมาแล้วพุ่นก็เอามาสืดซ้มเนาะกำลังสือซ้ม ตัวเซสามันเย็นแล้วก็สามารถกินได้เอาเสซะมันจะหันเนาะเซื้อมันเย็นแล้วนี่คือเปนไอ้เพื่อเบาเสียงเคียนเดมมึงพรสองคนเพื่อกกกับเพื่อกางเนาะเพื่อที่หนึ่งกับเพื่อที่สองพวกนี้เป็นกําลังผมตักเอกอฟินนี่หลังจากที่ว่าเอาได้มาแล้วมันจะเปลี่นเดี๋ยวนี้เนาะมันจะเปลี่นเดีย๋ยวนี้เอาถอดมาเสร็จแล้วแล้วมันเย็นแบบน,นี้เย็นแล้วก็กินได้เลยพี่น้องครับประทานอาหารได้ แซ่บที่สุดนั่นเลยเนาะตอนลูกมามานาวาิวเลครัดห่มยินแน่ๆแล้วยังมากินมาชินซาอ้าวเบามา,มาลายแตกพี่น้องเลยเ้าเฟียเนเมืองพวนมาชินซาหลังจากนั้นก็นมาครับประทานกินได้เลยเนี่ยผู้สาวนี้เนาะเพื่นอนกําล้างกินเ้าเฟียนคือเบาเสียงเขียนบึงว่ามันแซ่บหรือบทแซ่บนั่นเนาะสุดยอดเลยนะพี่นอ้องเบามาลายแตกมาเชนเด้สา,าพูนกับผมหุ่นมือ ข้าวฟินเขานี่มันข้าวแบบธรรมศาสตร์พี่น้องข้าวเจ้าข้าวเจ้าแดงนะไทบ้านเชียงขวางเขาเป็นข้าวเจ้าแดงแล้วปุสนาฮั่นหลังจากที่เป็นเก็บเกี่ยวแล้วเขาก็มาสีเนาะสีแล้วเขาก็มาบดมาสินะเริ่มอิ่วมันเป็นน้ำก็แล้วเนาะหลิวจนเป็นน้ำสิ่นไปสัมผัสเพิ่นแล้วหลังจากที่มันหลิวเป็นน้ำแล้วเขาก็มาต้มพี่น้องขาฟินถูกคนกินอยู่นี่ ็สซ่บสมควรสินซาสาวลิตาหรือว่าสาวสี่พันดอนสอสวัสดิ์เนาะฝากติดตามผลงานเพิ่เด้อเพิ่นกำลังขึ้นมือไเลยจ้าส,สาวหนุ่มน้อยยาวไว้สาวเสียงขวงสาวมึงพวนตุมันขยันเพียนยาบ้านการเฮานั้นเป็นทุกอย่างไปลองเลยสินซะสาวผู้นี้เนาะาเพิ่งกิคนคาเฟอินอ้างเบาเสียงเคียนเดินมึงพวน แซ่บหลายสุดยอดเลยไุคนางคนธรรมดาพี่น้องเนาะคักหลายเด้อกินกับฟินเหนยงปูอีกคนหนึ่บัธรรมดาเนาะก็เกวดยำดีพี่น้องจินได้มาพ่อจะได้มาส่งวันินซะจะได้มาพบพ่อน้าตากับบางแซ่บสุดแซ่บน้ำลายแตกพี่น้องเนาะนี่มันก็เป็นหัวไก่เบาสังเครนกินนี่มันยังตัหัวมันละ เสบหลายนั่นก็คือกินกัเฟนเนาะนี่ก็เป็นอ้อม้างที่ว่าเหือนของนางสาวลิตาเนแล้วก็ฝากเด้อติดตามเบาเสียงเคียนเดนมมุงพวนแล้วก็ทาง Facebook ทาง YouTube เนาะขอขอบเจอ่อไๆทุกคนที่เข้ามาบึงเบาเสียงเคียนเดนมมงพวล